Macan Electric ครับทุกคน ตั้งแต่เปิดตัวไปเมื่อประมาณกลางปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เมืองนอกนะครับ ก็เรียกว่ารถคันนี้กระแสดีมากเลยนะ แล้วก็มีแต่คนพูดถึงขนาดน้องบางคนที่ออฟฟิศผมที่ไม่ได้สนใจเรื่องรถ ยังพูดถึงรถคันนี้เลย แล้วก็หลายๆคนก็รอคอยการมาถึงของรถคันนี้ที่เมืองไทย แล้ววันนี้ก็มาจอดให้เราถ่ายรีวิวกันแล้วสำหรับหลายๆคนที่ไม่รู้จักนะ Macan เนี่ยก็เป็น SUV ไซส์ compact ของทาง Porsche แล้วก็จริงๆแล้วเป็นรถยนต์ของ Porsche ที่ขายดีที่สุดในโลกนะ เมืองไทยเราเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับ Cayenne เพราะเมืองไทยเรา Cayenne ขายดีกว่า อาจจะเป็นเพราะเรื่องของราคาหรือไซส์หรืออะไรก็แล้วแต่คนไทยเราชอบ Cayenne แต่ว่าจริงๆแล้วทั่วโลกเนี่ย Macan ขายดีสุด แล้วตอนที่ Porsche เขาคิดว่ารถยนต์ไฟฟ้าคันต่อไปต่อจาก Taycan จะเป็นคันไหนเนี่ยเขาก็เลือก Macan เพราะว่าเขาคิดว่า กระแสรถยนต์ไฟฟ้ามันมาแน่ แล้วเขาก็จะ ใช้มันกับรถที่ขายดีที่สุดของเขา ซึ่งก็คือคันนี้ แล้วจริงๆต้องบอกด้วยว่า Macan Electric เนี่ยไม่ได้แชร์แพลตฟอร์มอะไรร่วมกันกับ Macan ที่เป็นรถสันดาปเลยนะ คือเหมือนกับเป็นรถยนต์คนละคัน ถูกสร้างขึ้นมาจากแพลตฟอร์มคนละแพลตฟอร์ม แล้ว Porsche ก็ยังขาย Macan รุ่นที่เป็นน้ำมันควบคู่กันไปด้วยนะ แต่ว่าก็มีข่าวแว่วๆมาว่าเออตัวน้ำมันเนี่ยอาจจะไม่ได้พัฒนาต่อแล้ว แล้วเขาก็จะมาโฟกัสที่ตัวรถยนต์ไฟฟ้าแทน ตัว Macan Electric เนี่ยมีด้วยกัน สี่ รุ่นย่อย ซึ่งรุ่นเริ่มต้นคือชื่อ Macan Electric เลย สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น ราคาเริ่มต้นไม่รวมออปชั่น แล้วก็จะขยับไปเป็น Macan โฟร์ ก็คือจะเปลี่ยนเป็น Dual Motor เป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อ แล้วก็จะเป็น Macan โฟร์ เอส ก็คือแรงขึ้น แล้วก็จะเป็นคันนี้ครับ Macan Turbo นั่นเองนะฮะอ่าคันนี้ราคาเจ็ดล้านแปด เรียกว่าห่างจากตัวแรกประมาณเกือบ สาม ล้านเลย โดยที่สามารถเติมออปชันได้อีกหน่อยนึงด้วย ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวคันนี้ให้ดูกัน แล้วก็จะไม่ได้ลองขับด้วยว่ามันจะซิ่งขนาดไหน พอมันเป็น Macan Turbo Electric ก่อนอื่นเราคงต้องเริ่มจากดีไซน์ภายนอกของมันก่อนปะอยากให้ดูหน้าตามันก่อนอะทุกคนมันเป็นรถที่สวยนะ ผมรู้สึกว่ามันเอ้ยออกแบบมาดูดีทีเดียว ผมชอบสัดส่วนมันอะคือมันจะมีความแบบอ้วนๆป่องๆข้างล่างอะแล้วข้างบนแบบมีความแบบผอมลง shape แบบสอบเข้าอ่ะ ซึ่งแบบว่าเอ้ยมันดูดี แล้วถ้าเกิดดูผิวเผินมันมีความไม่ได้รู้สึกว่ามันดู SUV ขนาดนั้นอ่ะมันมีความแบบ crossover หน่อยๆ เหมือนเป็นรถเก๋งที่ยกสูงขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งอะไรแบบนี้ แล้วก็ side profile ของมันเนี่ยด้านข้างเนี่ยคือเราจะรู้สึกว่ารถคันนี้มันมีความแบบกระชับอ่ะมันเป็นรถ SUV size compact ซึ่งบางคนจะอาจจะกังวลว่าเอ้ยแล้วมันจะเล็กหรือเปล่าพอมันเป็นแบบ SUV ขนาดเล็ก ผมต้องบอกว่าพอมันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยทุกคนที่ไม่ได้แชร์แพลตฟอร์มกับรถน้ำมันเนี่ยมันมีข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งคือมันสามารถขยายฐานล้อของรถคันนี้ได้ โดยที่มิติตัวถังภายนอกอ่ะมันยังเท่าเดิมทำให้ Macan ตัวนี้พื้นที่โดยสารภายในอ่ะจะเยอะกว่า Macan ตัวก่อนอ่ะค่อนข้างมากเลยนะครับ แล้วจะยิ่งรู้สึกได้เวลาขึ้นไปนั่งบนแถวสองข้างหลัง ที่เดี๋ยวเราจะค่อยพาไปดูอีกทีข้างใน ตัวรถมาพร้อมกับล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว เป็นดีไซน์เฉพาะของ Macan Turbo ถ้าเกิดเราซื้อรุ่นธรรมดาแล้วอยากได้ล้อลายนี้ต้องเพิ่มตังค์ประมาณแสนห้าจุดที่โดดเด่นที่สุดของคันนี้ก็น่าจะต้องหนีไม่พ้นเรื่องของชุดไฟหน้า ตรงนี้ก็จะเป็น daytime running light แล้วเขาก็จะแยกตัวชุดไฟหน้ากับไฟสูงลงมาด้านล่างและเรียกว่า split headlight ซึ่งเป็นเทรนด์การออกแบบของรถยนต์ในยุคปัจจุบันเลย เขาอยากจะทำให้แบบตรงบริเวณ daytime running light อ่ะมันดูแบบ slim ดูแบบโฉบเฉี่ยว แล้วก็เอาชุดไฟที่มันดูใหญ่ๆ อ้วนๆ ลงไปซ่อนไว้ตรงกระจังหน้าด้านข้างตรงนี้ ก็จะดูแบบแก้มใหญ่นิดนึง แล้วพอเป็น Macan Turbo เนี่ย ชุดแต่งของตรงบริเวณกันชนตรงนี้มันจะไม่เหมือนกับ Macan รุ่นปกติ มันจะมีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวกว่า แล้วก็จะมีแบบ front splitter ที่เป็น front lip ตรงนี้ยื่นออกมาให้มันแบบดูแบบสปอร์ตขึ้นโฉบเฉี่ยวขึ้นอ่ะซึ่งสวย ฝากระโปรงหน้าแน่นอนรถยนต์ไฟฟ้า เราสามารถเอามือลูบ แล้วมันเปิดขึ้นแบบนี้ได้อ่าแต่เปิดแรงเหมือนกันนะ เมื่อกี้ก็เกือบจะเสยหน้า <laughs> และพื้นที่ตรงนี้เรียกว่าใหญ่ใช้ได้นะ ทุกคนใส่พวกกระเป๋าแบบเกือบเกือบจะไซส์ carry on อ่ะน่าจะวางตรงนี้ได้หนึ่งใบ แล้วก็จะมีช่องแบบเก็บของเล็กๆ อยู่อีกนิดนึงด้วยนะ แล้วเวลาปิดก็แค่ ดึงลงมาแล้วก็กดลงไปแบบนี้ แล้วเอกลักษณ์ที่สำคัญของ Macan เลยนะฮะ คือตรงนี้ครับ side blade ตรงนี้นะที่เป็นแบบเป็นพลาสติกชิ้นเนี้ยเขาจะ custom ได้ทุกคนให้มันเป็นสีเดียวกับตัวรถ ให้มันเป็นสี contrast อะไรอย่างนี้ คันนี้จะให้มาเป็น high gloss ตัดกับสีพิเศษของรถคันนี้ก็คือ Provence ก็คือสีม่วงนั่นเอง Provence ก็ขึ้นชื่อเรื่องเป็นที่ปลูกลาเวนเดอร์ที่ฝรั่งเศสไง ก็เลยเป็นชื่อ Provence นะ แล้วก็ คันนี้ ประตูเป็นแบบ frameless แล้วเมื่อเทียบกับ Macan รุ่นเดิมที่มีกรอบแบบนี้ คันนี้ก็จะดูโฉบเฉี่ยวขึ้นมาอีกเวลหนึ่ง ส่วนท้ายรถนะฮะ เป็น part ที่ผมรู้สึกว่าสวยที่สุดของรถคันนี้เลยทุกคนคือแบบว่าเขาทำโปรไฟล์ตรงนี้มาแบบให้ความรู้สึกที่มันแบบใหม่ดีนะ คืออย่างหนึ่งที่เขาตัดออกไปคือตัวสปอยเลอร์ wing ที่อยู่ด้านบนตรงนี้ ถ้าเกิดไปดู รุ่นเก่าจะมี wing ตรงนี้ด้วย แต่เขาอยากได้ shape ที่มันมีความเหมือนหลังคาลาดลงมาจรดฝาท้ายแบบนี้ให้มันความรู้สึกเหมือนกับคูเป้อะแล้วผมเลยรู้สึกว่าเออมันมันแบบมันดูเท่ขึ้น แล้วก็ตัวสปอยเลอร์ตรงนี้สามารถเปิดปิดได้แบบไฟฟ้าตามปกติ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับ light bar ดีไซน์ใหม่ที่เป็นไฟท้ายที่เป็นเอกลักษณ์ของ Macan Electric เลย พร้อมกับโลโก้สัญลักษณ์ Porsche ตรงนี้ ซึ่ง custom เปลี่ยนสีได้นะ ตรงเนี้ยไปลองกด config ดูมันจะมีสีฟ้าสีอะไรให้เลือกเท่สุดๆ แล้วก็พอเป็น Macan Turbo ก็จะมีแบชคำว่า Turbo อยู่ตรงนี้ ซึ่งพอมันตัดคำว่า Macan ออกเหลือแค่คำว่า Turbo นี่มันเท่จริงๆ ด้านล่างตรงนี้ที่เป็นส่วนของตำแหน่งท่อไอเสียก็ไม่มีแล้วเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนาะแล้วผมว่าเออเขาดีไซน์ตัว diffuser ตรงนี้มาสวยดี คือปกติ diffuser มันจะต้องเป็นเส้นแนวตั้งใช่ปะแล้วมันจะเหมือนเหมือนกันเลยทุกยี่ห้อ แต่คันนี้พอมันทำเป็นแบบแนวนอนแล้วแบบเออ มันได้ความรู้สึกที่มันไม่ซ้ำใครดี ส่วนฝากระโปรงท้าย เปิดให้ดูหน่อยว่าพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ ลิตร ซึ่งถ้าเทียบกับใน SUV ด้วยกันก็อาจจะไม่ได้ใหญ่อะไรมาก แต่ถ้าเกิดเทียบกับพวกรถเก๋งทั่วๆไปผมคิดว่าอันนี้ก็น่าจะเพียงพอเลยสำหรับการใช้งาน ใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆอะไรได้ รถคันนี้มาพร้อมกับช่วงล่างถุงลม ดังนั้นมันจะมีปุ่มสำหรับกดเพื่อลดระดับของตัวรถลงมา ให้รถมันโหลดเตี้ยลง ให้เราสามารถขนของขึ้นแบบง่ายๆได้ แล้วก็มีสลักตรงนี้สำหรับดึงเพื่อพับเบาะได้ด้วยนะครับ เวลาเราพับเบาะมันก็จะได้พื้นที่เก็บของประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ลิตรเลย ใหญ่มาก ทำให้เราสามารถขนของได้เยอะกว่าเดิมอีก แต่ว่าไม่ได้เป็นไฟฟ้านะ สมมุติว่าเราจะพับเบาะกลับขึ้นมาก็ต้องเดินไปเปิดประตูแล้วก็ดึงกลับขึ้นมา และอีกอย่างหนึ่งที่เขาให้มาด้วยนะครับ คือซ็อกเก็ตสำหรับเสียบปลั๊กอุปกรณ์ไฟฟ้า จะเป็นปลั๊กเหมือนปลั๊กไฟบ้านเลยอ่ะสองร้อยสามสิบ โวลต์ ได้กำลังไฟสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ซึ่งสมมุติว่าใครจะชาร์จ MacBook อะไรเงี้ย แล้วต้องใช้อะแดปเตอร์ใหญ่ๆอ่ะ เสียบชาร์จได้กำลังไฟเต็มเลย แล้วก็เปิดฝาตรงนี้ขึ้นมาจะมีที่เก็บเครื่องเสียง Bose ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใคร custom เป็น Bose หรือว่า Burmester เนี่ยเขาก็จะเอาเครื่องเสียงมาเก็บตรงนี้ ทีนี้มาพูดเรื่องการชาร์จไฟของรถคันนี้บ้าง คือรถคันนี้จะมี charge port อยู่ สอง ฝั่ง เออ ลืมบอกเลยฝาชาร์จมันจะเป็นไฟฟ้านะ ดี ซี เนี่ย รถคันนี้รองรับการชาร์จสูงสุดที่ แปดร้อย โวลต์ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายใน ยี่สิบเอ็ด นาที เร็วมาก แต่ว่าหาตู้ชาร์จให้ได้ละกัน ซึ่งถ้าเกิดใครซื้อรถยนต์ไฟฟ้านะ ผมก็แนะนำว่าคุณควรจะมีที่ชาร์จที่บ้านด้วยนะครับ และถ้ายังไม่มีเรามีสินค้าของสปอนเซอร์เรามาแนะนำนะฮะ นั่นก็คือ Delta นั่นเองนะฮะ ซึ่ง Delta เนี่ยเป็นแบรนด์ผู้ผลิตเครื่องชาร์จรถยนต์นะครับ ที่เขาได้รับการยอมรับไปทั่วโลก เขามีเครื่องชาร์จหลากหลายรูปแบบเลย ทั้งแบบที่เป็น Home Use กับแบบ Commercial Use นะครับ ซึ่งรุ่นที่เราจะมาแนะนำวันนี้คือ Delta เอ ซี Max นะครับ เป็นแบบที่ใช้ที่บ้าน ตัวนี้จะรองรับไฟ สาม เฟสเลยนะ แล้วก็สามารถชาร์จได้เต็ม ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ ผมจะลองเสียบชาร์จให้ทุกคนดู นี่ แล้วก็มันสามารถสั่งการชาร์จเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้นะครับ ตั้งเวลาได้ นอกจากนี้นะฮะ ตัวเครื่องยังกันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี ห้าสิบห้า สามารถติดตั้ง outdoor แบบนี้ได้ จะติดผนังหรือว่าวางที่พื้นก็ได้ แล้วดีไซน์ของมันเนี่ยมันมีความเล็กกระทัดรัด มันไม่ได้ดูเกะกะเวลาเอามาตั้งที่บ้าน เขายังมีระบบป้องกันไฟรั่ว แล้วก็มีการใช้พลังงาน standby ที่ต่ำด้วยนะครับ ใครที่สนใจเครื่องของ Delta สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ของ Delta Thailand ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้ครับ ต่อมาครับ เข้ามาดูภายในของตัวรถกันบ้างนะ Macan Electric เนี่ยก็จะใช้ design language ของ Cayenne รุ่นใหม่ รวมถึง Taycan รุ่นใหม่ ที่จะเปลี่ยน interior ให้มันดูมีความสวยงามขึ้น ซึ่งก็สวยจริงๆ ทุกคนเอกลักษณ์ของมันก็คือตรงบริเวณแดชบอร์ดตรงนี้ที่เขาจะเว้าเข้าไปให้มันรับกับจอโค้งอันนี้ ซึ่งดูแล้วมันก็ดูแบบทันสมัยขึ้นอ่ะเออซึ่งผมชอบนะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหน้าตาแบบ standard ของ Porsche เลยที่มีความกระชับมือ มีขนาดที่มันกำลังพอเหมาะพอดี แถมเป็นปรับไฟฟ้าด้วยอ่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือ Macan ตัวเก่าอ่ะมันไม่ใช่ไฟฟ้านะ มันเป็นปรับมือ ซึ่งอันนี้ดี พูดถึงสีภายในนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าอันนี้เป็นสีพิเศษ เป็นสี Bramble ก็คือเป็นสีม่วงออกจะแบบออกแนวเปลือกมังคุดนิดนึงอ่ะทุกคน แล้วก็ตัดกับสีดำซึ่งผมชอบว่ะทุกคนมันแบบมันสีมันเข้ากับดีไซน์ของตัวรถเลยอ่ะ แล้วก็มันจะมีตัดขอบด้วย Neodyme นะฮะ เป็นสีออกทองทองที่แบบว่าแบบ matte matte หน่อย แล้วก็มี trim เป็น wood trim อันนี้เป็น summer wood และที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือเขาทำการซ่อนพวก ambient lighting อ่ะเนียนมากเลยนะ เนี่ยมันจะเป็นเส้นอยู่ตรงบริเวณขอบประตูตรงแดชบอร์ดแบบนี้ แต่เวลาเราหมุนพวก drive mode อ่ะมันจะแบบมีการสื่อสารกับเรานี่เป็นไงเขาทำสวยสมมุติว่าเป็น off road นี่คือเป็นสีเหลืองด้วย เท่สุดๆ แล้วก็มันดูไม่ไม่มาเกะกะสายตาดีอะอย่างบางคันคือ ambient lighting มันแบบโอ้โหแทบจะทิ่มหน้าอยู่แล้ว เรารู้สึกว่าเออคันนี้มัน subtle กำลังดี แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือช่องแอร์ครับ เป็นแบบปรับมือนะ ไม่ได้เป็นไฟฟ้าเหมือน Taycan ซึ่งผมรู้สึกว่าใช้งานง่ายกว่า ไม่ชอบที่แบบจะต้องไปกดในเมนูแบบเมนูแอร์รู้สึกมันต้องมีอีกหนึ่ง step เพิ่มเข้ามา แต่อันนี้แค่อยากจะให้แอร์เป่าตัวก็บิดได้เลย ต่อไปคือหน้าจอเนาะหน้าจอคนขับเมื่อกี้บอกไปแล้ว ตรงกลางก็จะมีหน้าจออีกอันหนึ่งที่เป็นแบบตรงแผงคอนโซลกลางตรงนี้ ผมรู้สึกว่า Porsche รอบนี้ออกแบบตัว ยู ไอ ของตัวซอฟต์แวร์มาได้ดีนะ คือผมรู้สึกว่ามันใช้งานง่ายอะ่ะ คือหน้าตามันคล้ายๆแอปมือถือนี่แหละ ผมรู้สึกว่าเขามีการ grouping ตัวฟีเจอร์ต่างๆ เข้ามารวมกันได้ดี เข้าใจง่ายใช้งานสะดวก มี Apple CarPlay มี Android Auto แล้วก็จริงๆ ถ้าเกิดเป็นบางคันที่ Option Passenger Display อะตรงฝั่งคนนั่งอ่ะก็จะมีหน้าจอเพิ่มมาอีก หนึ่ง อันด้วย แต่ว่ารถคันนี้ไม่มีเนาะ เพราะว่าคันนี้มัน Macan Turbo ไง มันเน้นคนขับเป็นหลัก ต่อมาคือแผงคอนโซลตรงกลางที่ก็จะดีไซน์คล้ายๆกับ Porsche หลาย ๆ รุ่น เรื่องของการปรับแอร์ อุณหภูมิ พัดลมอะไรเงี้ยจะอยู่ตรงกลางตรงนี้ มีเบาะอุ่น แต่ไม่มีเบาะเย็นนะครับ ซึ่งแอบเสียดายทุกคน รถคันละ ห้าล้านเจ็ดล้านมันเบาะเย็นนี่มันแบบมันเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้รถคันหนึ่งมันนั่งสบายอะผมรู้สึกว่าเออเบาะเย็นช่วยช่วยใส่มาหน่อยในรถทุกทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตาม ตรงนี้มีช่องเก็บของสำหรับเสียบชาร์จมือถือเอ่อเป็น wireless charger แล้วก็เก็บของนิดๆหน่อยๆได้ ตรงกลางด้านล่างใส่ที่วางแก้วได้ สอง อันนะครับ มีถาดเก็บของแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี สอง จุด แล้วก็ตรงนี้ใต้ที่วางแขนก็จะมีพื้นที่เก็บของอีกนิดหน่อยด้วย โดยรวมมันอาจจะไม่ได้มีพื้นที่เก็บของอะไรมากเหมือนพวกรถ Family Car นะ แต่ผมว่ามันก็เพียงพอสำหรับการใช้งาน แผงข้างประตูเนี่ยสามารถเก็บขวดน้ำขวดใหญ่ได้ด้วย แล้วก็ลำโพงที่ให้มาจะเป็นลำโพงของ Bose อย่างที่บอกไป แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับ Sport Chrono Package และแน่นอนว่าจะมีนาฬิกาจับเวลาอยู่ตรงกลางด้วย ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราใช้จับเวลากันบ่อยแค่ไหน แต่ว่าเท่เก๊ะ Glove Box เป็นแบบเอามือเปิด ซึ่งดีหลายๆคันเป็นแบบ electric อ่ะต้องเอามือกดในเมนูวุ่นวาย เบาะได้เป็น sport seat ซึ่งโอบกระชับดีมากๆเลย อยากจะบอก มันสามารถปรับได้หลายทิศทางเลย แล้วก็จะมีโลโก้คำว่าเทอร์โบติดอยู่ตรงนี้ด้วย ถ้าเกิดใครอยากได้โลโก้ตรงหัวหมอนตรงนี้อีกหน่อยนึงก็เพิ่มตังค์อีกสักหมื่นกว่าบาท ก็จะได้โลโก้หัวหมอนด้วย โดยรวมแล้วรู้สึกว่า ชอบนะ interior ของคันนี้มันแบบผมใช้คำว่ามัน understate ดี มันดูแบบดูแพงแบบไม่ต้องตะโกน แล้วก็คันนี้ให้ Memory Seat มาด้วย เมื่อก่อนเป็น option แต่ตอนนี้ให้มาเป็น standard เลย ไป เราไปดูข้างหลังดีกว่า เบาะหลังเนี่ย จะบอกว่า นั่งสบายกว่า Macan ตัวก่อนเยอะมากเลยนะครับ ด้วยความที่มันมี space เพิ่มขึ้น พอมันถูกขยายฐานล้อเนี่ยทุกคน knee room มันเพิ่ม head room นี่ก็ยังโอเคนะ แม้ว่ามันจะเป็นทรงหลังคาลาด ผมสูง ร้อยแปดสิบ นะ เบาะหน้าเนี่ยเป็นจุดที่ผมนั่งตำแหน่งนี้เลย ผมก็ยังนั่งได้แบบสบาย โดยสารประมาณแบบครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่โอเค อาจจะมีข้อเสียหน่อยตรงที่พื้นของตัวฟลอร์ด้านหลังเนี่ยมันสูง มันทำให้เวลาเรานั่งอาจจะชันเข่าขึ้นมานิดนึง เพราะว่าข้างล่างมันต้องเก็บแบตเตอรี่ แต่มันก็ยังโอเคอยู่ดีอ่ะ มันใช้งานได้ แล้วก็ตรงนี้เปิดมามีที่วางแก้ว สอง จุด มีแอร์หลังมาให้ เสียบ ยู เอส บี-C ได้ สอง จุด แอร์นี่เป็นแอร์สี่โซนเลย ปรับแยกกันซ้ายขวา ข้อเสียดายอย่างหนึ่งคือรถคันนี้มันไม่มีซันรูฟมันเลยทำให้ทัศนวิสัยของคนที่นั่งข้างหลังเนี่ยมันค่อนข้างอึดอัดนิดนึง เพราะว่าตัวเบาะเนี่ยพอมันเป็นเบาะสปอร์ตเนี่ยมันทำให้แบบตรงกลางเนี่ยมันถูกแบบมันถูกบล็อก มันจะมองได้แต่ข้างๆ ถ้ามันมีซันรูฟมาช่วย ผมว่ามันน่าจะดีขึ้นสำหรับคนที่ซื้อคันนี้มาแล้วจะเน้นนั่งหลังเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณซื้อมาขับเองแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก ผมคิดว่า อันนี้คือโอเคละอ่ะ ได้เวลาอันสมควรเราไป ขับรถกันดีกว่า คันที่เรามาขับคันนี้ทุกคนมันเป็นอย่างที่บอกคือ Macan Turbo ซึ่งเป็นรุ่น Top of the Line ของเขาแล้วเจ็ดล้านแปดแสนบาทโดยประมาณ เรตติ้งความแรงของรถคันนี้อยู่ที่ หกร้อยสามสิบเก้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ นิวตันเมตร Dual Motor ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซึ่งแรงสุดๆไปเลยนะ บอกตัวเลขอีกนิดนึงก็คือ คันนี้ชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งวิ่งได้ประมาณ ห้าร้อย กว่ากิโลเมตรเอ่ออัตราเร่งของเขาเนี่ยที่เขาเคลมไว้เนี่ยคือศูนย์ถึงร้อยใน สามจุดสาม วินาที มันแรงกระชากวิญญาณสุดๆไปเลยอ่ะทุกคนไม่ว่าคุณจะอยู่โหมดไหน normal sport sport plus อะไรก็ตาม กดคันเร่งสุดแล้วคุณจะได้ความแรงแบบแรงบิดเกิน หนึ่งพัน นิวตันอ่ะแต่ทีเนี้ยผมจะบอกว่ามันมันไม่สำคัญเลยทุกคนไอ้ความแรงตรงเนี้ยคือเดี๋ยวนี้เรามีรถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาขายในบ้านเราเยอะแยะมากมายเนาะเราสามารถหารถราคาประมาณล้านหนึ่ง ที่ทำศูนย์ถึงร้อยแบบสามวิกว่าได้แบบไม่ใช่แค่ยี่ห้อเดียวอ่ะเออมีเต็มไปหมดเลย แต่คนที่ซื้อ Macan Turbo อ่ะเขาไม่ได้สนใจเรื่องนั้นทุกคนเขาสนใจเรื่อง driving dynamics กับการตอบสนองหรือว่า response ของสิ่งต่างๆ ของตัวรถมากกว่า เอาเรื่องการตอบสนองก่อน พวงมาลัยเบรกคันเร่งของคันนี้คือจูนมาได้แบบดีมากๆอ่ะปอร์เช่ยังไงก็คือปอร์เช่แม้ว่าเราจะอยู่แค่ใน normal mode เราก็รู้สึกแล้วว่ารถมันมีความกระชับ สมมุติเราคิดว่าเราเหยียบคันเร่งไป สิบเปอร์เซ็นต์รถมันก็จะไป สิบเปอร์เซ็นต์นึกออกปะแต่ทันใดก็ตามที่คุณเปลี่ยน drive mode เป็น Sport Plus เนี่ยทุกอย่างมันจะมีความ responsive sensitive เพิ่มขึ้น คันเร่งเนี่ยกดแค่นิดเดียวเนี่ย รถมันกระตุกเลย มันกระตุกเลย แต่ความสวยงามของมันคือ ถ้าสมมุติว่าเราค่อยๆเหยียบคันเร่งลงไป รถมันก็ค่อยๆไป แม้ว่าจะเป็น Sport Plus แต่ถ้าเราอยากจะได้ความแรงในทันทีอ่ะกระทืบทีเดียวปึ้ง รถมันก็มาเลยนึกออกไหมเขาเขาทำได้ไงอ่ะมันไม่เหมือนรถบางยี่ห้อที่แบบว่า อยากจะเหยียบให้มันไปนิดเดียวอ่ะแต่แม่งพุ่งจนหัวกระตุกอ่ะก็อันนั้นมันจะเกิดความเวียนหัว ซึ่งเราไม่ต้องการ ในขณะที่พวงมาลัยเนี่ยในโหมด Sport Plus เนี่ยเราแค่หักพวงมาลัยนิดเดียวอ่ะเราจะรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของตัวรถแชสซีทุกอย่างสื่อสารกับเราหมด ช่วงล่างเนี่ยจะบอกว่าแม้ว่าจะเป็นระบบ Air Suspension ที่เป็นถุงลมนะ แต่บอกได้เลยว่า <laughs> ทำไมจูนมาดีจังอะมันได้ทั้งความนุ่มและก็ความสปอร์ตในเวลาเดียวกัน สมมุติปรับเป็น normal mode นะ ช่วงล่างแบบ normal เนี่ยก็คือแบบเรียกว่านุ่มเลย ใช้คำว่าใช้คำว่านุ่มได้เลย นุ่มแบบกระชับ คือเวลาเราเจอพื้นผิวขรุขระเราไม่รู้สึก แต่เวลาเจอ bump มันจะมีความขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็หยุดแบบที่มันไม่เวียนหัว ในขณะที่พอมันเป็น Sport Plus ปุ๊บ มันจะสื่อสารกับเราเยอะขึ้น แล้วมันทำให้การขับขี่ของเรามันรู้สึกมั่นใจแบบมากๆอ่ะคือผมยังไม่เคยลองเอาคันนี้ไปลง track นะ แต่ก็เชื่อมากว่า อันนี้คือเอาลง track แล้วซัดได้เลยแบบ Macan Turbo เนี่ยคือได้เลย แต่ทั้งนี้ก็ต้องบอกไว้ด้วยว่าเออเรายังไม่มีโอกาสขับรถตัวที่มันเป็นตัวเอ่อโมเดลเริ่มต้นอย่าง Macan ปกติหรือ Macan โฟร์ดังนั้นคันนี้แน่นอนว่าราคามันต่างกันจากรุ่นปกติประมาณแบบเกือบ สาม ล้านเนี่ยมันจะต้องมีความรู้สึกที่ มันสปอร์ตมากกว่าอยู่แล้ว เห็นนะ เออขอนิดนึงนะ เพื่อการสาธิตล้วนๆ เนี่ยจังหวะที่แบบเราเทโค้งเข้าไปอ่ะ เรารู้สึกว่า เฮ้ย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า delete the corner ก็คือทำให้ทางโค้งมันกลายเป็นทางตรงอ่ะ ทุกคนคือแบบมันคือ เอกลักษณ์ของความเป็นปอร์เช่ ยอดเยี่ยมจริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกไว้นิดนึงว่าผมเคยขับ Taycan เนาะ Taycan อ่ะ เมื่อเทียบกับ Macan เนี่ย Macan เนี่ยมันจะยังให้ความรู้สึกที่มีความเป็น SUV ยกสูงกว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเปลี่ยนเลนกระชากแรงๆเนี่ยก็ยังมีความโยนตัวของตัวถังมากกว่า แต่ก็น้อยแล้วเมื่อเทียบกับ SUV ด้วยกันนะครับ ซึ่งแบบโอ้ มีความสุข เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์อย่างเดียว นอกเหนือจากเรื่องการขับขี่ที่สนุกสนานเนี่ย ถามว่าคันนี้มันมันเป็นยังไงอีกบ้าง อยากจะ point out เรื่องของ augmented reality head up display นะครับ คือ head up display ของคันนี้ มันจะมีกราฟิกที่เป็น augmented reality ขึ้นมาอยู่บนเส้นถนนที่มีการปรับ adjust ตามวัตถุรอบข้าง อย่างสมมุติว่าผมขับรถเข้าไปใกล้คันข้างหน้า มันจะมีสามเหลี่ยมสีเหลืองขึ้นมาเตือนว่าแบบเฮ้ยตรงนี้มีรถคันอื่นอยู่นะ ต้องระวังอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะ track ตามรถคันที่อยู่บนร่วมร่วมท้องถนนกับเรา หรือเวลาเราเปิด adaptive cruise control อ่ะแล้วเราตั้งระยะห่างของระหว่างรถคันเรากับรถคันหน้า มันจะมีเส้นบอกเลยว่าแบบมันจะห่างแค่ไหนอ่ะ เห็นเป็นภาพแบบเหมือน สาม มิติเลยอ่ะ เออ ซึ่งเฮ้ยเจ๋งว่ะ มัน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 ทำเขาทำมาได้ดีอ่ะเขาทำมาได้ดี ส่วนเทคโนโลยีอื่นๆ คันนี้จริง ๆ มี Lane Change Assist ด้วยนะ ที่เป็นระบบแบบว่าช่วย track ตามเลน แต่เป็นออปชันที่เราต้องซื้อเพิ่ม แต่ Adaptive Cruise Control เนี่ยใน Macan Turbo จะให้มาเป็น Standard ส่วนการเก็บเสียงดีมาก เป็นสิ่งที่คาดหวังได้จากแบรนด์ Porsche แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าด้วย วัสดุการซับเสียงต่างๆ นี่คือเขาเขาทำมาอย่างดีเลย แม้ว่าเราจะขับที่ความเร็วอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันมันเสียงดังหรืออะไรเลยนะครับ ผมใช้คำว่าเหมาะสมกับราคาแล้วกัน แต่ถ้าจะมีเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งที่แอบบ่นนิดหน่อยได้ปะคือเรื่องทัศนวิสัย พื้นที่ของกระจกอะไม่ว่าจะเป็นบานหน้าซ้ายขวาอะไรเงี้ย มันค่อนข้างเล็กนะ เมื่อเทียบกับตัวรถอะมันเลยรู้สึกว่า บางทีอะถ้าคุณไปขึ้นรถ SUV คันอื่นๆมา เราจะรู้สึกว่าทัศนวิสัยมันมันมันโล่งมันดูโปร่งกว่านี้ คันนี้ไม่ได้แย่ แต่แค่จะบอกว่ามันมันมันน้อยไปหน่อยอะถ้าถามผม อย่างหนึ่งที่เรารู้สึกคือเนี่ยเวลาเราเลี้ยวเข้าแบบที่จอดรถหรืออะไรเงี้ย เราจะต้อง แบบชะเง้อมองนิดนึงเพื่อที่จะได้เห็นฝากระโปรงหน้าของตัวรถอะ ในตำแหน่งที่เรานั่งแล้วเราอยากจะขับอะแล้วก็ไอ้ตำแหน่งของแบบหน้าจออะไรอย่างเงี้ยคือรถคันนี้ตำแหน่งที่นั่งอะมันเตี้ยพอเราลงไปอยู่เตี้ยหน่อยอะเราจะไม่เห็นข้างหน้าแบบฝากระโปรงหน้าของเราอะพอมันเป็น SUV อะที่มันเป็นรถคันใหญ่หน่อยเรารู้สึกเราอยากจะเห็นที่มันรอบกว่านี้เราจะได้รู้สึกปลอดภัยกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่ามันไม่ได้ขับยากนะคือการกะระยะอะไรต่างๆมันมันใกล้เคียงกับรถไซส์ compact นั่นแหละเพราะว่าด้วยความที่รถมันไม่ได้ใหญ่มากอยู่แล้วโดยพื้นฐานเพียงแต่ว่ามันแค่รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะดีกว่านี้หน่อย แค่นี้ แอบบนแอบบน โอเคทุกคน โดยสรุปสำหรับ Macan Electric เนี่ย ผมจะบอกว่า รถคันนี้มันเป็นรถที่ดีมากเลยนะ แต่มันมีอยู่ปัญหาหนึ่งนะ ซึ่งคืออะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คือเอาตัวมันเองก่อน Macan ไฟฟ้าเนี่ยเป็นรถที่ขับดีมากทุกคน ขับสนุกมาก เรารู้สึกเหมือน <laughs> เราไม่ได้ขับ SUV เลยมันขับแบบ Driving Dynamic มันดี การตอบสนองมันดี อัตราเร่งยอดเยี่ยม ซึ่งต้องบอกเลยว่าต้องชื่นชมเลยว่าวิศวกร Porsche ทำรถคันนี้ออกมาได้ดีมากๆ แต่ปัญหาที่ผมจะบอกอ่ะก็คือในบริบทของเมืองไทยอ่ะราคาของรถคันนี้มันเจอคู่แข่งที่อยู่ภายในแบรนด์ Porsche เองผมแบ่งเป็น สอง กลุ่มอย่างนี้ สมมุติว่าคุณเป็นคนกลุ่มแรกที่ไม่ได้เน้นขับ performance อะไรมาก ซื้อมาขับหล่อๆ เน้นความแบบการใช้งาน daily use ทุกวัน แล้วก็เน้นขับสบายไปกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย Macan ตัวเริ่มต้นเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่สี่ล้านเก้าเก้าเติมออปชั่นไปนิดหน่อย จบมาประมาณ ห้า ล้านกว่า หลายๆคนจะรู้สึกว่าถ้าเราเพิ่มตังค์อีกนิดนึง เราจะไปเจอกับ Cayenne เอส E Hybrid Platinum Edition ประกอบมาเลเซีย ที่มาพร้อมกับออปชั่นครบๆ ในราคาหกล้านสองเก้าเก้าซึ่งแบบถ้ามันมาเน้นสายแบบ สาย Family Car สายแบบขับแบบสบายๆอ่ะ Cayenne มันก็คุ้มกว่า แต่ว่ามันจะติดตรงที่ว่า Cayenne มันเป็น Plug-in Hybrid แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนอีกประเภทหนึ่งชอบขับรถ อยากได้ Driving Dynamic ดีๆ ขับสนุกสนุก อยากได้รถที่แบบให้การตอบสนองดีๆ แล้วเป็นไฟฟ้าล้วน คุณซื้อนี่เลย Macan Turbo เจ็ดล้านแปดใช่ป่ะ เราจะไปเจอกับ Taycan โฟร์ เอส ครับทุกคน โอเค Taycan โฟร์ เอส มันแรงไม่เท่าคันนี้ แต่ว่าด้วยราคาเจ็ดล้านห้าแล้วมันเป็นรถซีดานแบบสปอร์ตซีดานด้วยอ่ะมันได้ Driving Dynamic ที่อาจจะต้องพูดว่ามันเหนือกว่า เพราะว่ามันเตี้ยกว่าจุดศูนย์ถ่วงมันต่ำกว่า มันมีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวกว่าอะไรแบบนี้ มันเลยทำให้ Macan Electric เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นหรือตัว Top of the Line ของมันอ่ะมันเหมือนมันเจอศึกสองด้านอ่ะมันเลยทำให้กลุ่ม Target ของเขาอ่ะจริงๆอ่ะที่แท้จริงอ่ะมันเหลืออยู่นิดเดียว คือคุณจะต้องเป็นคนชอบรถยนต์ไฟฟ้าก่อน แล้วก็อยากได้รถ SUV ที่คันไม่ใหญ่มากด้วยนะ ไม่อยากได้คันใหญ่อยากได้คันเล็กหน่อย แล้วก็ขับสนุกมีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยว แต่ใช้งานแบบ utility ในชีวิตประจำวันได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รวมถึงอาจจะอยากได้ความเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของ Porsche มันถึงจะมาจบที่คันนี้อ่าซึ่งคนกลุ่มนี้มีอยู่ไหมมี แต่มันเป็นกลุ่มที่เล็กหน่อยอ่ะน้อยหน่อย คนส่วนใหญ่มันเลยไปเสร็จคันอื่นกันหมด ผมก็เลยคิดว่าเออมันแอบน่าเสียดายนิดนึงนะ ถ้ารถคันนี้ราคาถูกลงกว่านี้อีกสักนิดนึง มันน่าจะขายดีกว่านี้ขึ้นมากในบริบทของประเทศไทย แต่ว่าวันนี้เราก็คงต้องบอกแบบนี้ไปก่อน แล้วก็ disclaimer อีกอย่างหนึ่งคือ ผมได้ลองแค่เฉพาะ Macan Turbo เราไม่ได้ลอง Macan ตัว base model นะครับ หรือ Macan โฟร์ เราอาจจะพูดอะไรแทน สอง รุ่นนั้นไม่ได้ สิ่งที่คอมเมนต์ในวันนี้ก็ให้คิดซะว่ามันเป็นรุ่น Macan Turbo แล้วกัน ก็จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับการรีวิวรถคันนี้ ตอนหน้าจะพาไปขับคันไหนอีก ฝากติดตามใน channel BoomTharis วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย